สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับปังปอนนะคะ ที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะ อยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เลขที่ตั้งของสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือของเรานะคะ เลขที่ 8 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองสิม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่อำเภอบรบือ ทางออกไปบ้านไผ่ก่อนถึงปั๊มปตท อยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊ส เบอร์โทรติดต่อนะคะ เบอร์ปังปอนนะคะ ผู้จัดการปังปอนสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะ 0827156776 0827156776 ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ หน้าเต็นท์ของเรานะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สนะคะ ก่อนถึงปั๊มปตทนะคะ ค่ะก็ มีรถกระบะนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นจอดสำหรับตัวสูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ คันนี้ เป็นตัว Smart Cab ตัว E Plus นะคะคันนี้ รถสวยๆทุกคันนะคะ มีให้เลือกนะคะ หลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Nissan หรือว่ากระบะมิตซูนะคะ ภายในเต็นท์ของเรานะคะ ก็อย่างว่านะคะ โซนนี้จะมีแต่ตัวสูงเลยนะคะ ของเราสมเด็จง่วนเชียงมี 18 สาขานะคะ ทั่วภาคอีสานเลย มีรถให้เลือกหลายคันนะคะ หลายร้อยคันเลย 400-500 คันเลยนะคะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ Highlander Cab L นะคะ คันนี้ปี 2017 เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ เลือกได้ทั้งร้านเลยนะคะ ออกรถ0 บาทเลือกได้ทั้งร้านเลยนะคะ มีสีเทา นะคะ สีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นเทาแบบออกฟ้าๆแบบนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ แคป Z นะคะสองคันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนะคะทางโน้นนะคะก็ ทางนี้ก็จะจอดนะคะเป็นตัวเตี้ยนะคะ ขอย้ำนะคะ ที่ตั้งของเรานะคะสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะเลขที่ตั้งของเราเลขที่8หมู่ที่4ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะตั้งอยู่อำเภอบรบือทางออกไปบ้านไผ่ก่อนถึงปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สนะคะเบอร์โทรติดต่อปังปอนนะคะ 082-715-6776 082-715-6776 นะคะ ออกรถกับสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือของเรานะคะสามารถออกได้ทั่วประเทศเลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะของประเทศไทยสามารถออกได้ทั่วประเทศนะคะซึ่งเรามีบริการเซ็นสัญญาใกล้บ้านเรื่องผ่านมีรถสไลด์นะคะไปส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะคะ นี่ก็จะมีรถมิตซูบิชินะคะมีปี 2019-2020 นะคะจอดคู่กันเลยนะคะมีแต่รถปีใหม่ๆรถปี 2 ปีเองนะคะออกรถ0 บาทนะคะผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเองนะคะสำหรับรถกระบะมิตซูของเรานะคะ วันนี้เนาะก็อยู่กับปังปอนนะคะผู้จัดการสมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะก็พาชมรถนะคะภายในร้านนะคะชมเต็นท์ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถ ออกรถกับปังปอนนะคะไม่ต้องมาที่เต็นท์ก็สามารถออกได้นะคะเราก็เลือกรถนะคะ ทาง LINE หรือทาง Messenger นะคะหรือว่าทางแชทเนาะตามช่องทางต่างๆนะคะ แล้วก็ส่งเอกสารมาก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นสัญญาให้นะคะถึงที่เลยนะคะพอเรื่องผ่านก็มีรถสไลด์นะคะไปส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะคะซึ่งเอกสารในการออกรถนี้ไม่ยากเลยนะคะสามารถออกได้ทั่วประเทศนะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ง่ายๆนะคะมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถกับปังปอนได้นะคะปังปอนพร้อมช่วยพร้อมดันนะคะจบทุกคันดันทุกเคสนะคะ ส่วนคันนี้เนาะสองคันนี้ที่จอดคู่กันนะคะเป็นรถ นะคะที่ ปีเดียวกันนะคะราคาเดียวกันเลยนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Revo Smart Cab J Plus นะคะปี 2018 นะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2004 นะคะ จอดคู่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งโซนนี้นะคะ จะจอด แบบนี้นะคะ เป็นรีโวนะคะ สีเดียวกันทั้งหมดเลยสีเทานะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo 4 ประตูนะคะ คันนี้ สวยๆเลยนะคะ ดูแคปไปแล้วเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนดูเป็น4ประตูก็มีนะคะ อยากได้เป็นแคป4ประตูนะคะกระบะตอนเดียวนะคะก็มีนะคะ ขอแค่คุณมีใจอยากจะออกรถมือสองนะคะ เราก็พร้อมช่วยพร้อมดันนะคะจบทุกคันดันทุกเคสนะคะ ปังปอนก็จะพาไปชมรถสวยๆนะคะ วันนี้นำมาเสนอนะคะ1คันนะคะ เป็นรถกระบะนะคะไททันนะคะ Mitsubishi Titan Cab GLX นะคะ เป็นรถนะคะ เครื่องยนต์ 2005 ปีนะคะ 2019 นะคะ สวยๆ สีดำนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะของทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ ก็มาชมกันเลยนะคะ คันนี้เนาะ Mitsubishi Titan Cab GLX นะคะ ปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2005 นะคะ รถใหม่ๆอยู่เลย เพิ่งเข้ามานะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันนะคะ สีดำนะคะ คันนี้เป็นรถสีดำเนาะทรงธรรมดานะคะ ไม่ใช่ตัวสูงนะคะ ราคาถูกนะคะ คันนี้นะคะ ออกรถกับปังปอนที่สมเด็จง่วนเชียงนะคะ คันนี้ออกรถ0 บาท ฟรีทุกอย่างนะคะ คันนี้ฟรีประกันภัยชั้น1ให้นะคะ ฟรีค่าพรบค่าจัดค่าโอนให้นะคะ จบทุกอย่างที่0 บาทนะคะ จบทุกอย่างที่0 บาทนะคะ ดีไซน์นะคะ ดีไซน์ออกแบบมาสวยหรูดูแพงมากนะคะ แต่ราคาไม่แพงนะคะ มือสองสภาพป้ายแดงนะคะ คัดมานะคะ เฉพาะเกรด AAA เท่านั้นนะคะ จะมีล้อแม็กนะคะจากโรงงานนะคะให้เลยนะคะ มีกันชนท้ายนะคะให้เรียบร้อยนะคะ คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ จ่ายเพียง0 บาทเท่านั้นนะคะ มีกระบะไลเนอร์แถมให้ด้วยนะคะ มีกันชนท้ายให้นะคะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างของรถกระบะมิตซูนะคะ จะมีความแกร่งนะคะ จะมีความแกร่งนะคะ ทนทานมากนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างในนะคะ ข้างในรถนะคะก็จะกว้างนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีดำนะคะ ข้างนอกและข้างในนี่สีดำล้วนเลยนะคะ คือสวยมาก จะมีสีเทาตัดด้วยนะคะ นิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นข้างในรถนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Titan Cab GLX นะคะ เครื่องยนต์ 2005 นะคะ ปี 2019 นะคะ รถใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูเข็มไมล์นะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เปิดห้องเครื่องนะคะ ให้ คุณผู้ชมฟังนะคะ เดี๋ยวเปิดเข็มไมล์ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปังปอนก็จะพามาชมนะคะ รถ Mitsubishi Titan Cab นะคะ GLX เครื่องยนต์ 2005 นะคะ คันนี้วิ่งได้เพียง 67,000 กิโลนะคะ วิ่งน้อยนะคะ ใช้งานมาน้อยนะคะ รถมือสองสภาพป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ที่ปังปอนนำมาเสนอนะคะ ขายไม่แพงนะคะ คันนี้ออกรถ0 บาทนะคะ จัดเพียง 484,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือสองนะคะ สภาพป้ายแดงนะคะ ประหยัดจากมือแรกมา 200,000 กว่าบาทเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์นะคะ รถทุกคันที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาบรบือนะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนะคะ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะคะ มี ประกันภัยนะคะ ชั้น1แถมให้นะคะ คันนี้ออกรถ0 บาทเท่านั้นนะคะ วันรับรถเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คเครื่องยนต์ให้นะคะ จนลูกค้าพึงพอใจนะคะ ค่ะเราก็ได้ชมนะคะรถในเต็นท์ของเรานะคะไปแล้วเนาะก็หวังว่านะคะจะถูกใจนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เรามาทำคลิปต่อๆไปให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ